สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการรวมคลิปของหลาย ๆ วันที่หมิวถ่ายทีละนิดทีละนิดมารวมกันนะคะว่าทริปสมุยครั้งนี้เราทำอะไรกันบ้างสมุยมีอะไรให้ทำน่าสนใจกันบ้างนะคะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ มีเพื่อนเล่นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเด็กต่างประเทศ เจเด้นก็เลยต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยกันจะเล่นด้วยกันได้นะคะแต่น้องก็เก่งมากเลย3 ขวบครึ่งแล้วว่ายน้ำเองได้แล้วนะคะทำอะไรมาคะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่ม
เจเดนยังไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษนะคะ ที่โรงเรียนแต่ว่าเจเดนพอพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง เพราะว่าเจเดนดูวิดีโอภาษาอังกฤษนะคะ บางการ์ตูนอะไรก็เป็นภาษาอังกฤษ เจเดนก็เลยพอพูดภาษาอังกฤษเล่นกับเพื่อนได้นะคะ อร่อยมากเนาะ
อร่อยมากมาก
Papa wil weer te
Storm te veel waarschijnlijk. Maar het is hier ook ondiep. Kijk maar, want daar zie je de golf al breken.
ใช่ครับ สวยไหม อะไรนะลูก สวยเหรอ หนูชอบไหม
แม่ต้องวิดีโอ
ตอนนี้แม่ถ่ายวิดีโออยู่ครับลูก
อ๋อ ไม่แจ้งวิดีโอด้วย
โอเคได้ครับ โอ้ใหญ่ไหม เจเดนถ่ายรูปไหม อ่ะยืนครับยืน ขอบคุณค่ะ อร่อยไหม
อร่อย เอ๊ะคุกกี้ดอกคุกกี้ดอกคุกกี้
Met snoepjes.
น้ำตกหน้าเมืองมีให้อาหารช้างด้วยนะคะ หรือใครจะขี่ช้างด้วยก็ได้ค่ะ ครับ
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 ฟุตบอลนะ
ช้างเขาไม่ฟุตบอลเหรอลูก
ไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้วก็มีแล้วนะแต่ก็ได้มีจิมเป็นเจ้าแต่ก็มี
อ๋อ หนูได้10คะแนน
Citē vecāki, ka pieliņ galvā, jā?
เราซื้อกล้วยให้ช้างนะคะ 1 หวี100 บาท แต่จะเด้นยืนอยู่นาน คุณยายเขาก็เลยให้2หวีเลยค่ะ คุณยายใจดีแถมให้1หวี
Mēs Spānijā izjājam ar zirgiem.
ปีปี
Malio.
ปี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 
คุณย่าซื้อวิตามินให้ช้างกินนะคะ เป็นพวกอาหารสรรหาที่พี่เขาทำ ปกติก็ขาย1ลูกคือ50 บาทนะคะ วิตามินช้าง แต่วันนี้ใกล้จะหมดแล้ว คุณย่าก็เลยได้เหมาถาดค่ะ 150 บาทได้ประมาณ 5 ลูก เดนเก่งมากครับ เก่งมาก ออร์แกนิกฟาร์มนะคะ วิวสวยมากเลย
Papa. Bel. Lekker.
Cool.
Maar die is heel snel.
Komkommer.
Ik doe mijn schoen ook even uit.
อ๋อจะเอาของแม่หมดเลยเหรอ
ใช่
แม่น่ากินอะไร แม่น่ากินอะไร
กินแตงโม
กินแตงโมมีไหม
Ja, ik
มีไหม
komkommer op.
มีแตงโมที่ไหน ที่รักอร่อยไหม อย่าเอสจนส้มตำเมียเดินมาอีกนะ
Zeker.
อย่าตุ้มอ่ะ
Ja, zeker. Hij wordt nog een somtom.
Nou, was maar waar.
Dan moet je aan de boom groeien, hè?
อะไรนะ
อร่อยมาก
กินอะไรคะอร่อยอ่ะ
Zo, ga je dat allemaal opeten? Ja?
เจเด่นล่ะอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก Nee, maar. Doei.
Lekker Thilo. Hallo oma.
Hallo.
Wat ben je aan het eten?
Zalm.
Zalm?
Met kreukelfrietjes.
Is je net gevangen of niet?
Dat weet ik niet. Ik denk in de Noordzee of zo. Niet hier. <clears throat> Nee. Die hebben we hier niet. Een zalm.
Deze man zijn nog erger als
ชอบไหม
Die grote en dan gaan zo dat is oma Milana. Mag ik kijken op papa?
Weet dat?
ช่วงนี้พายุเข้านะคะ คลื่นแล้วก็ลมก็จะแรงขึ้นมาหน่อย แต่ยังโชคดีนะคะ ที่เรามาถึงช่วงวันแรกอะได้เจอแดด ได้เจอฟ้าทะเลสีฟ้าฟ้า ครับ ยะอยู่ตรงไหน อยู่นู่นเลย
Been turning around, looking for a friendly light.
Oma ook mee dansen? Ja maar, proost.
Yo, Tilak. สนุกไหม
อร่อยไหม กลับกันแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ครั้งหน้าถ้าเรามาสมุยเราก็จะพักที่ The Five โรงแรมที่หาดละไมเหมือนเดิมนะคะ บริการดีติดชายหาด ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะคะ อ๋อ ออนยาเหรอ อ๋อ